นี่คือโอกาสครั้งใหญ่ของเมืองไทยหรือไม่นะครับหลังจากอภิมหาบริษัทจากทางจีน เครือของ Tencent เนี่ยทำการบุกหนองคายครับลงทุนเรื่องของตัวมหาลัย ลงทุนเรื่องของตัวศูนย์โลจิสติกครับก็เรียกว่าเร่งสร้างโครงสร้างพื้นฐานอย่างยิ่งใหญ่ ราคาที่เนี่ยมีแต่พุ่งอย่างแน่นอน แต่ดีหรือไม่เกิดอะไรขึ้นกับคนไทยเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมครับผมนักลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แล้วก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณนะครับคุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของการลงทุนจากทางจีนนะครับเพราะซึ่งล่าสุดเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นอภิมหาเบอร์ใหญ่ของจีนเลยนะฮะนั่นก็คือตัว Tencent นั่นเองนะครับทำการบุกหนองคายบ้านเราฮะเตรียมลงทุนเรื่องของมหาลัยนะครับแล้วก็ตัวโลจิสติกครับบอกตัวว่าข่าวนี้นะครับทำให้ผมตกตะลึงอย่างมากนะฮะไม่รู้ว่าตะลึงอะไรก่อนดีนะครับเอาอันแรกก่อนเลยกันนั่นคือ Tencent ครับ Tencent นี่เป็นอภิมหาบิ๊กยักษ์ใหญ่ของจีนนะครับก็เรียกว่าคนจีนเนี่ยใช้วนเวียนกับ Tencent ทั้งแอป Payment นะครับมีเว็บเบราว์เซอร์นะครับเหมือนก็มี YouTube Netflix Spotify Google Google Map นะฮะ YouTube ไอ จี ไลน์ Messenger เนี่ยนะครับคือ Tencent ทำหมดนะพวกนี้เนี่ยเหมือนกับแอปชื่อดังต่างชาติเลยนะครับแต่ Tencent ทำอยู่เจ้าเดียวครับก็คือเขาเนี่ยใหญ่อภิมหาใหญ่เลยนะครับและเขาเนี่ยทำไมมาถึงหนองคายล่ะและทำไมต้องเป็นมหาลัยด้วยนะหนองคายมีอะไรดีนะครับเป็นจุดหลักของโลจิสติกทางจีนได้อย่างไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับต้องบอกก่อนนะครับว่าการที่ทุนจีนเนี่ยมาไล่ซื้อมหาลัยหรือมาทำมหาลัยในไทยเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับมีกันมาหลายที่แล้วนะบ้างก็บอกว่าในจีนเนี่ยแออัดไปนะครับคนจีนไม่มีที่เรียนก็มาหาเปิดมหาลัยในไทยแถมการแข่งขันในจีนเนี่ยค่อนข้างสูงครับมาเรียนในไทยปุ๊บทำธุรกิจในไทยเลยจบเลยซึ่งประเด็นนี้ก็สร้างความกังวลใจให้คนไทยไม่น้อยเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีหลายมหาลัยที่โดน take ไปแล้วเช่นตัวเกลิกนะครับแล้วก็สแตมฟอร์ดนะฮะแล้วก็ว่าจะมีอีกหลายมหาลัยนับสิบนะครับจะถูก take ไปอีกฮะอีกทั้งก็มีนักศึกษาจากจีนเนี่ยนะครับมาสอบมหาลัยนี้เนี่ยมากกว่า ห้า ล้านคนเลยทีเดียวต่อปีนะครับคือเยอะมากๆในขณะที่มหาลัยไทยเนี่ยนะครับก็ประสบปัญหากับเรื่องของประชากรคนมาเรียนคนไทยเรียนน้อยลงเด็กเกิดน้อยลงบางที่ก็ปิดตัวไปนะครับก็ต้องพึ่งพานักเรียนจากทางจีนนั่นแหละครับและมีการปรับเปลี่ยนหลักสูตรเป็นภาษาจีนด้วยนะครับก็เรียกว่าเน้นรับนักศึกษาจีนเป็นสำคัญเลยฮะอันนี้ก็ว่ากันไม่ได้นะครับเพราะว่ามหาลัยไทยเองก็ประสบปัญหากับเรื่องของเงินเรื่องของนักเรียนจริงๆนะครับของจีนเองก็อยากจะหาที่เรียนให้กับนักเรียนของเขาก็เลยเข้ามาซื้อนะครับก็เป็นทางออกของมหาลัยเก่าๆด้วยครับก็ถ้าไม่มีคนซื้อนี่ก็น่าจะเครียดกว่านี้นะฮะอย่างแรกในฝั่งของจีนนะครับหลักสูตรในประเทศจีนเนี่ยค่อนข้างเข้มงวดนะครับแล้วก็อ้างอิงจากรัฐบาลเนาะรวมถึงทุนจีนก็เห็นโอกาสตรงนี้เนี่ยว่าจะเติบโตในอนาคตนะครับอีกทั้งเนี่ยขยายตลาดจากจีนเข้าสู่ไทยได้เร็วด้วยครับอีกอย่างเนี่ยทุนจีนใหญ่ๆเนี่ยก็มาเปิดบริษัททำธุรกิจในไทยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ถ้า ไม่มีผู้คนแหมก็จะเปิดบริษัทยังไงล่ะครับถ้ามีคนจีนมา feed นะครับหรือมาเข้าในระบบเนี่ยมันก็ดีเลยฮะให้นึกถึง เซเว่น อีเลฟเว่น ก็ได้นะครับพอมีหลายสาขาเยอะเนี่ยก็ต้องมีการ training บุคลากรของตัวเองครับอีกประเด็นนึงครับเรื่องของศูนย์โลจิสติกครับต้องบอกเลยว่าจีนกับไทยเนี่ยนะครับมีการลงทุนร่วมกันอยู่นะอย่างเช่นอาลีบาบาเนี่ยนะครับก็มาเจรจาตั้งศูนย์โลจิสติกในไทยด้วยนะครับตรงแถบ อี อี ซี แล้วก็มีดีลกับทาง ดับเบิลยู เอช เอ ที่เป็นผู้ผลิตนิคมทันสมัยของบ้านเราครับซึ่งในฝั่งของโลจิสติกหรือว่าโกดังหรือว่าโรงงานอุตสาหกรรมพวกนี้นะครับต้องบอกว่าไทยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญของทุนจีนอยู่แล้วนะครับมีทั้งอาลีบาบา บี วาย ดี หรือว่าค่ายรถยนต์ อี วี ยักษ์ใหญ่เนี่ยก็สนใจมาลงทุนซื้อที่ดินในไทยของเราครับบอกกับว่าในฝั่งของหนองคายเองนี่นะครับก็เป็นชายแดนด้วยนะอยู่บริเวณติดกับทางเพื่อนบ้านของเรานะครับสปป.ลาวครับแล้วก็มีเส้นทางรถไฟนี่นะครับขึ้นไปยังเวียงจันทน์นะฮะแล้วก็ขึ้นไปยังคุนหมิงของจีนด้านบนเลยครับปกติก็เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษที่สำคัญอยู่แล้วนะครับจากการรายงานนะครับบอกว่ากลุ่มเทนเซ็นเนี่ยที่เป็นเบอร์หนึ่งด้านเทคโนโลยีจากทางจีนเนี่ยจะมาลงทุนนะครับพื้นที่ถึง เจ็ดร้อยสิบแปด ไร่เลยทีเดียวนะและไม่ใช่แค่เครือเทนเซ็นอย่างเดียวที่จะมานะครับกลุ่มที่สองเนี่ยเป็นรัฐวิสาหกิจจากมณฑลกุ้ยโจวฮะจะมาทำท่าเรือบกนะครับหรือว่า dry port บนพื้นที่สามร้อยไร่ครับตรงหนองคายเช่นเดียวกันครับซึ่งทำให้เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตรงนี้นี่นะครับเรียกว่าฮอตทีเดียวนะถ้าบอกว่าสองเจ้านี้รวมกันเนี่ยก็พันไร่ได้เลยครับแล้วถ้าว่ากันตรงๆนะครับแผนพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตรงชายแดนนี่นะฮะก็อยู่ในแผนการพัฒนาของไทยด้วยนะ เอส อี ซี ก็อยู่ตรงนี้นะครับตรงหนองคายแล้วก็เชื่อมไปยังสปป.ลาวแล้วก็ขึ้นไปยังคุนหมิงครับปกติยอดการค้าขายเองก็เยอะกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็อาจจะงงว่าไอ้ท่าเรือบกนี่คืออะไรนะฮะหากเรานึกภาพท่าเรือจะมีเรื่องของตู้คอนเทนเนอร์ใช่ไหมครับแล้วก็เป็นศูนย์การรวบรวมเป็นฮับโลจิสติกครับดังนั้นท่าเรือบกเนี่ยก็คือเป็นศูนย์โลจิสติกนะครับคล้ายๆกันครับเพียงแต่ว่าไม่ได้มีทะเลไม่ได้มีเรือนะฮะแต่เน้นเรื่องของรถไฟแล้วก็การเดินทางผ่านรถยนต์ถนนแทนท่าเรือน้ำทะเลนั่นเองครับนั่นก็หมายความว่าจะดันตรงหนองคายนี่นะครับกลายเป็นตัวศูนย์โลจิสติกเป็นฮับการขนส่งสินค้านะครับโกดังจัดเก็บของหากมองจริงๆก็หมายถึงว่าสินค้าไทยเนี่ยก็จะไปกองกันตรงนี้ก่อนแล้วค่อยๆส่งไปยังขายยังประเทศเพื่อนบ้านเช่นสปป.ลาวหรือว่าจีนในอนาคตครับหรืออีกแง่หนึ่งนะครับนั่นคือเอาสินค้าจากจีนนี่นะครับหรือว่าจากลาวเนี่ยส่งมายังที่ชายแดนตรงนี้นั่นเองครับแต่ท่าเรือบกเนี่ยนะครับไม่ได้มีแค่ตรงหนองคายนะครับยังมีอีกหลายพื้นที่นะเบอร์หนึ่งครับตรงฉะเชิงเทรานั่นเองนะครับแล้วก็มีทางโคราชครับแล้วก็มีขอนแก่นแล้วก็มีตรงนครสวรรค์ครับเอาจริงฝั่งนี้ก็เป็นตัวแนวรถไฟกันอยู่แล้วพูดโดยรวมเนี่ยก็ฟังจะดูดีมากๆเลยนะครับว่าหนองคายเราจะเติบโตจะไปอย่างงู้นอย่างนี้ครับแต่มันก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับนั่นคือด้านโลจิสติกนั่นเองการขนส่งการเดินทางที่พวกนี้มันต้องอาศัยเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานด้วยนะครับการขยายถนนเองก็ตามการจะรองรับ traffic ขนาดใหญ่เองก็ตามรถฟงรถไฟมีพร้อมหรือไม่อีกทั้งนะครับเตรียมวางเรื่องของระบบรางที่เชื่อมระหว่างสะพานมิตรภาพไทยลาวครับเพื่อจะเอาตัวรถไฟความเร็วสูงที่มาจากจีนลาวเนี่ยคนเนี่ยเชื่อมตรงนี้ได้เลยนะครับระยะทางประมาณสิบสามกิโลเมตรครับประเด็นตอนนี้เนี่ยทางกรมทางหลวงชนบทเนี่ยยังไม่มีงบประมาณในการก่อสร้างนะครับปัจจุบันเนี่ยรถไฟความเร็วสูงจากคุนหมิงเนี่ยครับก็ลงมาลาวเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตรงถึงเวียงจันทน์นะครับรอไปต่อที่ไทยเราที่ หนองคายตรงนี้นั่นแหละครับและซึ่งในแนวรถไฟความเร็วสูงตรงนี้ของสปป.ลาวเนี่ยก็มีตัวนิคมอุตสาหกรรมของทางอมตะไปเปิดเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าก็จะให้ค้าขายส่งมายังจีนค่อนข้างง่ายครับแล้วก็ได้ใช้ทรัพยากรของทางลาวด้วยโปรเจกต์เขตเศรษฐกิจพิเศษภาคอีสานนี่นะครับของรัฐบาลเนี่ยก็มีมานะฮะแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยก็ดูซบๆเหมือนกันเนื่องจากไม่ค่อยจะมีงบเท่าไหร่นะครับก่อนหน้านี้มีการจะสรรหาให้นักลงทุนเข้ามาพัฒนาในพื้นที่เขตเศรษฐกิจตรงนี้นะครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยมีนักลงทุนเข้ามาประมูลสักเท่าไหร่นะครับปริมาณค่าเช่าเนี่ยก็ค่อยลดลงไปเรื่อยๆพอต้องปรับค่าเช่าเพื่อจะดึงดูดนะฮะจากก่อนหน้านี้เนี่ยประมาณ สองหมื่นสี่พัน บาทต่อไร่ต่อปีนะปัจจุบันเหลือแค่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน ต่อไร่เท่านั้นนะครับเรียกว่าปรับลดไปถึงสิบเท่าตัวครับก็พูดง่ายๆว่ามันค่อนข้างแห้งๆนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่แน่แล้วนะฮะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยท่านเศรษฐาเนี่ยก็ไปเยี่ยมชมภาคอีสานนะครับก็มีการผลักดันให้ตรงนี้เกิดขึ้นครับแต่ในโปรเจกต์ของเทนเซ็นตรงนี้เนี่ยทำให้แถบนี้ดูมีความหวังมากขึ้นนะในฝั่งของตัวมหาลัยนะครับก็มีการร่วมทุนกับม.ธุรกิจบัณฑิตด้วยนะแล้วก็เน้นสอนสาขาวิศวกรรมเครื่องกลนะครับเพื่อจะผลิตผู้คนเนี่ยมารองรับระบบรางรถไฟแถบนี้นั่นเองไม่พอนะในฝั่งของการท่องเที่ยวเนี่ยจะทำแหล่งท่องเที่ยวคล้ายๆกับพวกเมืองโบราณด้วยนะครับแล้วก็จะเปิดสินค้าปลอดภาษีด้วยจะมีสวนสนุกสวนน้ำนะครับรวมถึงจะสร้างท้าวเวสสุวรรณที่ใหญ่ที่สุดในโลกแห่งนี้ฮะฟังแล้วจะดูงงๆนิดนึงนะครับว่าเฮ้ยคนคนจีนเขาจะมาสร้างท้าวเวสสุวรรณตรงนี้ซึ่งตัว Tencent เนี่ยนะครับเขาเป็นแพลตฟอร์มดิจิตอลถูกไหมฮะเขาก็รู้ insight ว่าคนจีนเนี่ยก็มีความเชื่อเรื่องสายมูเหมือนกันนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้นะครับนอกจากจะมีท้าวเวสแล้วเนี่ยจะมีการสร้างเจ้าแม่กวนอิมที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะฮะอันนี้ตรงเมืองคุนหมิงนะซึ่งเป็นต้นทางของรถไฟจีนลาวด้วยนะครับและพอมาถึงสปป.ลาวเนี่ยจะมีการสร้างพญานาคที่ใหญ่ที่สุดครับแล้วก็รวมถึงไทยเนี่ยก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนั่นเองฮะดังนั้นเนี่ยสามจุดนี้เรียกว่าอลังการนะครับเรียกว่าสามเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับทั้งแม่กวนอิมจากทางจีนนะครับพญานาคจากสปป.ลาวแล้วก็ท้าวเวสของไทยครับทำให้เส้นทางนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นเส้นทางเศรษฐกิจขนส่งสินค้าแล้วจะเป็นเส้นทางเศรษฐกิจในการท่องเที่ยวอีกด้วยนะฮะน่าสนุกดีทีเดียวพอมีรถไฟเนี่ยการค้าชายแดนมันก็ต้องดีขึ้นอยู่แล้วนะครับจะขนส่งของผ่านตรงหนองคายเนี่ยขึ้นไปก็ใช้ประมาณสิบห้าชั่วโมงครับปัจจุบันในคนจีนมาเที่ยวตรงหนองคายประมาณ สี่พันห้าร้อย คนนะครับนี่คือในเดือนเดียวเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเติบโตขึ้นทุกๆเดือนครับและหากรถไฟกันเสร็จแล้วเนี่ยก็คาดหวังว่าต่อวันจะมีนักท่องเที่ยวมาประมาณ สองถึงสามพัน คนเลยนะครับถ้าตีเป็นเดือนเดียวก็ประมาณเกือบแสนคนครับและแน่นอนว่าเม็ดเงินตรงนี้ก็จะมาลงในฝั่งของตัวจังหวัดหนองคายนั่นเองนะฮะพวกโรงโรงแรมเนี่ยได้หมดครับซึ่งตอนนี้ก็มีการซักซ้อมเตรียมรับนักท่องเที่ยวจีนกันแล้วนะฮะและนอกเหนือจากนั้นนะครับยังมีโอกาสที่จะให้คนหนองคายเนี่ยมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นด้วยเนื่องจากไปทำงานในต่างประเทศได้แล้วก็เดินทางกลับบ้านได้สะดวกด้วยนะครับก็เป็นการโยกย้ายเรื่องของแรงงานครับแต่ก็แต่เนี่ยก็เห็นภาพว่าเม็ดเงินหนักๆเนี่ยจะลงในฝั่งของหนองคายนะครับในฝั่งของน้องเอกชนอย่างเช่นเทนเซ็นเองก็ตามหรือในฝั่งของทางภาครัฐเองก็ตามนะครับจะมาสร้างศูนย์การสินค้านะครับมาทำฮับโลจิสติกอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็รถไฟความเร็วสูงนักท่องเที่ยวเข้ามาอีกด้วยบอกเลยว่าใครมีที่แถวนี้เนี่ยโชคดีเลยนะครับนี่ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live ด้วยนะฮะถ้ารักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันครับและใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกอยากจะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะผมมีสัมมนาที่ชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สิบเก้าแล้วนะกด add ไลน์ตรงนี้ได้เลยนะครับเป็นสามสองวันครับต้องบอกเลยว่ามีแขกรับเชิญพิเศษเนี่ยเข้ามาอย่างคับคั่งมากมายเรียกว่าเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนครับขอบคุณทุกคนและเจอกันคลิปหน้าสุดท้ายทีนั้นกว่าก็เลยก่อนสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ